ก็สวัสดีผู้ชมทางช่องกับปุยลุยนะครับผม พบกับใบงานที่สองนะครับ การอ่านออกเสียงบทร้อยกรองนะครับผม ภาษาไทยป .ห้า นะครับผมก่อนอื่นแล้วถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม ให้เรียนตอบคำถามต่อไปนี้ แน่นอนครับ บทร้อยกรองกรองคืออะไร บทร้อยกรองก็คือ เป็นบทประพันธ์ที่มี ผู้แต่งคิดค้นนะครับเป็นแต่งคิดค้น ประดิษฐ์เรียบเรียงถ้อยคำแต่ละวรรคแต่ละบท อย่างประณีต บรรจงตามลักษณะ กฎเกณฑ์ของฉันทลักษณ์ ทำให้เกิดเสียง จังหวะลีลาไพเราะ เพลิดเพลินนะครับผมอันนี้คือ บทร้อยกรองนะครับ สอง อ่านบทร้อยกรองได้กี่แบบก็คือสองแบบหนึ่งก็อ่าน ออกเสียงปกติ สอง อ่านเป็นทำนองเช่น สำเนียงเสียงสูงต่ำ หนักเบาประมาณนี้ครับทีนี้ เรามาดูข้อที่สามนะครับผม มีหลักการอ่านอย่างไรบทร้อยกรองก็อ่านออกเสียงชัดเจนถูกต้องตามอักขระวิธี เว้นวรรคถูกต้องรู้จักทอดจังหวะ เอื้อนเสียงหรือหลบเสียง สาม น้ำเสียงชัดเจนนุ่มนวลน่าฟัง สี่ เน้นเสียงแสดงอารมณ์ไปตามเนื้อเรื่อง มันเศร้าก็เศร้ามันล่าเริงก็ล่าเริง ยิ้มก็มันก็ยิ้มประมาณนี้นะครับผม ให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองแล้วทำเครื่องหมาย ทับแบ่งจังหวะการอ่าน ให้ถูกต้อง ผมจะวรรคนะครับผม อันมนุษย์ มนุษย์ เปรียบได้เหมือนดอกไม้ ยามที่ออกดอกสวยด้วยสีสัน แต่อยู่คละ ละเกะ ละเกะละกะคัน ด้วยต่างพันธุ์ ต่างต้นต่างที่มา แม้ว่าเก็บดอกไม้ มาเรียงร้อย มาลายน้อยก็งามเด่น เห็นคุณค่า เหมือนคนที่มีวินัย ไม่เฉยชา ย่อมนำพาให้สังคมสุขร่มเย็นนะครับผม เห็นไหมครับผม ถ้าตัวไหนมันมีแปดคำมันก็จะเป็น สาม แปดพยางค์ก็สาม สอง สาม ถ้าตัวไหนมันมีเก้าพยางค์มันก็จะเป็น สาม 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 ครับนี่ อันนี้บทร้อยกรองนี้เป็นบทร้อยกรองประเภทอะไรครับ กลอนสุภาพหรือว่ากลอนแปดนะครับผม แบ่งออกเป็นสามจังหวะครับ ก็ สาม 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 แล้วก็สาม สอง สาม นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีแปดก็สาม สอง สาม ถ้ามีเก้าก็สาม สาม สาม นะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องกระปุยลุยไว้นะครับ เพื่อคุณจะไม่พลาดในคลิปต่อไปขอบคุณครับ